ติดต่อประสานงานได้ นักร้องของหนองบัวลำพูเราเอง มาดูที่เอวนางรำครับบางคนก็มีเอวเอวบางคนก็มีเอวที่พอรับได้ครับรับได้ <laughs> วันนี้มีแต่วัยรุ่นครับไม่มีเหนื่อย บอกมีผู้เฒ่าคันเฒ่ามากบ่ได้หรอกแม่นพี่น้อง ปีหน้าก็จะมาอีกอีกสิบปีต่อไปต้องเห็นกันต้องเห็นกันทุกคนอย่างนี้นะ อกันนะ พาหนีพาไล่ผัวทั้งเวทีนี่ไปค่ะแม่อย่ามาไป ฮอน สอบมาสองเดือนอยู่ได้ดิเดือนละหมื่น เซอร์ปีใหม่บ้านเรา โอ้ บุกนี้ ท่านสุริยันจันทร์โอรสหาดูแลเป็นพิเศษเนาะ โอ้โห คุณใจง่ายแต่สุวรรณเป็นยังไงดูแลพิเศษเลย นั่งล่ำคนละสิบเออย่างหน่อยสิบบาทเด้อรอบละสิบบาท เปิดแพอย่างสวยงามชาวหนองบัวลำพู ชาวหนองบัวลำพูยิ่งใหญ่เสมอ ท่านี่ท่าเจ็บตาผัว ตัว นะไปยังไหน อยากเล่ายากหลายเจ็บตาจึง เครื่องเสียงดีอาหารอร่อย นางรำชุดสวย นี่ บัตรดูบ้านมิตรสี่นาเป็นอย่างเดียว เรื่องเสียงสันหมาป่าติดต่อได้นะครับ อืม ว้าว เอายิ้มยิ้ม ทั่วโลกก็ถือกระยิ้มเริ่ม งวดนี้เอาไหม สามแปด ขึ้นมานะครับเส้นหงชาวบางนาน สานสัมพันธ์หกเจ็ด เอาจนกว่านางรำจะไปไม่เป็น บี ขอบคุณครับเปิดงานแล้ว เอาเรียนเชิญทุกท่านครับประจำโต๊ะ นางรำครับท่านสุริยันจะมอบอะไรเอ่ย ดนตรีครับดนตรีหยุดก่อนพอแล้วยังอีกการครับ บัตรมาบัตรมาสวยบัตรพ่อละติดต้นแม่อย่างเขา
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน
อ้าวบรรยากาศในการเปิดฟอร์เพลงแรกก็จบไปก่อนเนาะ ที่ที่ที่
เจ้าเต้าเลือกมันติดลบแล้ว
ติดลมเลยเนาะ
ศรีบุญเรืองขึ้นมาประสานงานด่วนเลยครับศรีบุญเรือง
ค่ะเมื่อกี้เป็นการแสดงเปิดเวทีนะคะ ของอำเภอศรีบุญเรืองนะคะ
โอ้ครับ
ลำดับต่อไปขอ